สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เรามาในช่วงของการขึ้น standard โครง TZX นะฮะ อ่าเนื่องสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกก็เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆสำหรับใครที่ดูแล้วก็สามารถไปดูของเดี๋ยวผมแปะไว้ตัวท้ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับการขึ้นสเตการ setting เกียร์ของตัวโครง Super ที แซด นะฮะอ่าไอส่วนของ Super ที แซด นี้เป็นตัว J ครับ แต่ว่าการ fitting เกียร์การจัดเฟืองจัดล้อจะเหมือนกัน ผมก็เลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาจะก็เลยไม่ทำให้ดู เพราะว่าอ่าอธิบายก่อนว่าโครง Super ที แซด นี้ เป็นโครงที่รูปร่างเหมือนกันเลย แทบไม่ต่างกัน ต่างกันแค่ตัวปีก ตัวรูช่องใส่ของ TZX จะมีรูช่องใส่ด้านนี้มานะฮะ ในขณะที่ Super ที แซด ธรรมดาไม่มีนะฮะ แล้วก็มีรูตรงนี้เพิ่มมานะครับ ที่เหลือส่วนด้านในประกอบโครงเหมือนกันเลยนะฮะ ก็อันนี้ standard อย่างที่รู้กัน standard เจาะล้อได้นะฮะ แต่แค่ห้ามตัดโครงแค่นั้นเอง ห้ามตัดโครงตัด body นะฮะ ด้านในผมแกะให้ดูนะฮะ การ fit เกียร์ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือใส่เฟืองใส่ล้อแล้วก็ดามด้วยตัวบูททองเหลืองนะฮะ ร้อยน็อตขึ้นมาเพื่อไม่ให้ เพื่อให้ตัวอะไรนะ เพื่อไม่ให้เพื่อให้ตัวเนี่ยตัวโบทเนี่ยไม่ให้เคลื่อนนะฮะ ให้มีการเคลื่อนน้อยที่สุดนะฮะ มันก็จะทำให้จุดเฟืองไม่ขยับ อ่า เฟืองยิ่งเฟืองขยับเยอะก็ยิ่งเสียแรงในการหมุน ฉะนั้นเราต้องทำให้มันนิ่งนะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ใส่บูทไอใส่ลูกปืนล้อไอลูกปืนล้อ เอ โอ หกสองศูนย์ เข้ากับตัวชุดเฟือง ไอชุดเกียร์สีเทานี้เป็นชุดเกียร์พิเศษที่ใช้กับตัว Super ที แซด นะฮะ เป็นเฟืองไล่เบานะฮะ Super เอฟ เอ็ม ใส่ได้ไหมใส่ได้ เปลี่ยนแค่ฝาครอบแค่นั้นเอง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ ก็ใส่เกียร์เหมือนกันนะฮะ แค่นี้เอง เฟืองสีดำนี้เป็นเฟืองคาร์บอนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วฟิกเกียร์ อ่ะ ต่อมา ในคลิปนี้ก็จะใส่กันชนด้วยเลยนะฮะ เพราะว่าไหนๆฟิกเกียร์มันก็อธิบายสั้นๆคร่าวๆง่ายๆแหละ โอเค ในส่วนของตัวกันชนนั้นเราจะใช้กันชนแนวกว้างนะฮะ วิธีใส่ที่รูก็คือรูอย่างนี้ นะครับ ก็รูที่ใส่ได้ก็จะเป็นรูของโลสิบเก้ามิลนะฮะ ใส่มาจุดร้อยจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็คือโลส่วนหน้านี้นะฮะ แล้วก็ อ่า TZX มีดีอยู่ที่ มีรูน็อต แบบทะลุร้อยด้านหลังขึ้นมาได้นะครับ ฉะนั้นหมายความว่าไง ฉะนั้นหมายความว่า ใส่เบรกได้ เบรกไม้ติม เท่านั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการติดเบรกเนาะ แล้วก็ สอยน็อตขึ้นมา จากข้างบนนะครับ สอยน็อตขึ้นมาจากข้างบนนะฮะ แล้วก็ค่อยติด ตัวนี้เข้าไป เป็นการยึด บนล่าง เอาละครับผมหลังจากเรา ร้อย ขวานรูเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขวานเพราะอะไร ขวานเพราะว่า ไว้เวลาติดเบรกแบบเต็มจะได้หลบหัวน็อตด้วยนะฮะ โอเค ทีนี้เราก็มาจัดการ ร้อยน็อตขึ้นไปข้างบนนะฮะ เวลาเราสอยน็อตแรกแล้วน็อตสองจะสอยง่ายขึ้นนะฮะ เพราะว่าเราก็แค่วางน็อต แล้วก็ไขไป ส่วนไอ้หัวหนึ่งเนี่ยมันยึดไปแล้วนะฮะ ไม่ต้องมาจับสองด้านทั้งกันชนทั้งหัวน็อตนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ใส่กันชนนะฮะ อันนี้ไม่ยากอะไร แต่ที่ยากคือสงสัยผมเลือกหัวน็อตผิด หัวไม่ขึ้น ต้องเปลี่ยนหัวน็อตนะฮะ สอยแล้วนะฮะ น็อตยาวไปนะครับ อันนั้นก็สั้นไป เออ โอเค ไหนๆมันก็ยาวแล้ว มา ทำ เอ ที เลยแล้วกัน อ่า ก็ใส่ที่รูที่ตัวน็อตเสาจะอยู่ที่รูสิบเก้านะฮะ จะเป็นมัลติไฮเกรดหรือว่ามัลติสามมิล ใส่ได้หมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ ไหนๆมันก็ยาวมาแล้ว อ่ะ ใช้สุดสปริงซะแล้วก็ล็อกนัทหนึ่งตัว ล็อกนัทสองตัวนะครับ แล้วก็รูให้แน่นนะฮะเสร็จแล้วฮะ อยู่ดีเราก็ได้ เอ ที Dumper มาเฉยเลยนะฮะโยกได้นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ เอ พี เอ ที Damper แบบไม่ตัดด้วยนะฮะ แต่ว่าโลสิบสามมิลไม่น่าใส่ได้ น่าจะมีปัญหานะฮะ ตอน เคลื่อนนะฮะ เฮ้ยได้ว่ะ ได้เว้ย แต่จะชิดขอบไปนิด มันจะมีปัญหาไหมเนี่ย ไม่น่ามีมั้ง โหลจับตำแหน่งจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองใส่เลยดีกว่า โหลสิบสามมิล ลองใส่โลสิบสามมิลแล้วนะฮะ ได้เฉยเลยนะฮะ ฟุกฟุกนะครับ แต่ว่ามีโอกาสเสีย อันนี้ลองดันแบบสุดแล้ว ยังไงก็ไม่ติด ไม่ติดเลยนะฮะ โอเค อยู่ดีก็ได้กันชน เอ ที แบบฟุกๆนะครับ ฟุกมาก นี่ฮะ ดันให้สุดยังไงก็ไม่ติดนะฮะ นี่นะฮะ นี่สุดแล้ว ก็ยังไม่ติด เล่นได้ชัวร์ โอเค ขี้เกียจละ อ่า คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนละกัน แล้วก็ชอบถูกใจกดติดตามได้นะฮะ สนับสนุนค่าอะไรช่วยดูโฆษณาผมท้ายคลิปต้นคลิป เอ๊ะ ต้นคลิปท้ายคลิป แล้วก็หรือจะสมัครเป็นสมาชิก ที่ใต้คลิปเพื่อสนับสนุนเป็นค่าอะไหล่ถาวรได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า Standard หรือ เจ เจ ครับที่ผมแต่งนี้เป็นแนวทางนะฮะ การแต่งไม่มีสูตรตายตัวนะครับ คุณจะแต่งไงก็ได้ขอให้มันวิ่งได้และอยู่ในกติกาของสนามและของรุ่นนะฮะ จะแต่งไงก็ได้โอเพนเลย เพราะว่าสิ่งที่ผมทำคือเป็นแนวทางเฉยๆ ไม่ต้องแต่งตามผมทุกอย่างก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันก็อยู่ที่สนามเนาะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ